สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเพิ่มความจำในมือถือนะครับ แบบรวดเร็วนะครับผม อย่างแรกเลยเข้าไปที่การตั้งค่าของคุณนะครับ และกดที่ เก็บข้อมูลของคุณนะครับ เห็นไหมครับของผมว่างอยู่ 207 นะครับผม MB อย่างบอกเลยอย่างแรกนะครับ แอปและข้อมูลเนื้อหาไม่เกี่ยวนะครับ ภาพวิดีโอไม่เกี่ยวเสียงและเสียงและเข้าไม่เกี่ยว 3 อันนี้เกี่ยวข้องแน่นอนดาวน์โหลด ข้อมูล cache แบตเตอรี่เข้าไปที่ข้อมูล บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย เราลบหมดแล้วนะ แต่ถ้าใครมี ESไฟ Explorer จะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไง ลองเข้าไปดูครับ เห็นนะไม่มีรายการอะไรแต่อยู่ดีข้อมูลเยอะได้ไง ไปดูที่ ESไฟ Explorer แล้วกดเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ มันจะมีบางอย่างที่ ไฟล์เยอะนะครับ ถ้าอยากให้ข้อมูลโล่งไปลบซะ อย่างที่สองนะครับ ข้อมูล cache นะครับ ก็ ล้างๆไว้เลยครับ มันไม่เกี่ยวอะไรเขาไม่เกี่ยวใคร มันเกี่ยวกับ ข้อมูล หมดเลยของ ข้อมูลในแอปนะครับ เป็นข้อมูล cache นะครับผม ต่อไปเป็นเล็ตนะครับ เข้าไปครับ แนะนำเลยให้ ลบทีละอันนะครับ ไม่ต้องลบทีละอัน แต่ถ้าใครแบบ คิดว่าไม่อยากจะลบก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แต่แนะนำว่า ให้ลบจะดีกว่านะครับ ไฟล์ที่มันเยอะๆนะครับ โอเคครับ แต่บอกเลยสองอย่างนี้คือดาวน์โหลดกับเบตเตอร์เลตอยู่ใน ESไฟล์ Explorer ครับ เพราะอันนี้เจอ ไฟล์ของแต่ละอย่างลองไปดูดีๆครับ อันนี้เป็น ลิงก์ฟอนต์นะครับ เป็นไฟล์ฟอนต์ไฟล์ฟอนต์ อันนี้ไฟล์ เกมนะครับนะ แล้วก็ไฟล์แอปที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ 12 MB แล้วชิบหาย ต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ผมจำชื่ออันนี้ skin CD ของผม นี่ ผมจำได้ครับ คือถ้าจะลบก็ลบไปเลยครับลบหมดเลยยังได้ แต่ผมไม่อยากจะลบครับ เพราะมีข้อมูลสำคัญอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็บอกแค่นี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเร็วเกินไปก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย